โอเคนะคะ
ไฮแก ไปแล้วค่ะ
อ่ะห้าสี่สามสองอ่ะพรีเซนเตอร์ Olay ตัว
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะสักครู่ค่ะ
สวยแล้วไม่เปลี่ยน
แต่ระว่างรอระว่างรอ
นักแสดงหน้าใหม่อยู่ยี่สิบ
อุ้ยการเวลาทำอะไรเขาไม่ได้จริง
น้องเพิ่งเข้าวงการ ห้าสี่สามอ่ะพอลล่าค่ะวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ Olay
ใช่ค่ะ
ทำยังไงครับ
ตัวนี้ยังไงครับตัวนี้ตัวนี้มันตัวนี้มันดี perfect ยังไง
เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเขาค่ะ แล้วเป็นอันที่ดีมากตรงที่ว่าแบบว่าเออเหมือนแบบกระปุกเดียวเอาอยู่ใช้ง่ายแบบว่า แล้วก็ช่วยแบบช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างที่ในวัยของเราที่เราต้องการให้มั่นใจที่สุดนะคะ
อืม
ก็ต้องลองใช้ดู Super Collagen Peptide นะคะของโอเล
เห็นบอกว่าริ้วรอยหายภายในยี่สิบแปดวันเลย
ยี่สิบแปดวันแล้วเห็นผลเลยค่ะ ไม่เห็นผลก็
เคลมได้
ดี เอ็ม มาเลยดี เอ็ม มาเลย
จริงๆเรามีความกังวลไงกับเรื่องใบหน้าของเราบ้าง
<laughs>
อะไรนะคะ
กังวลอะไรกับใบหน้า
มีความกังวลไหม
ของเราก็ตามวัยนี่แหละเราเหมือนเรื่องเรื่องริ้วรอยเรื่องเหมือนแบบความแบบว่าดูสดใสอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใช่ก็เลยแบบว่า ถ้ามันมีอะไรที่เราใช้แล้วก็ทำให้เรามั่นใจขึ้น
เรียกว่าพอเราใช้ Olay ได้มันเห็นผลใช่ไหมคะ
เห็นผลเลยค่ะ
เอออะไรคนบอกว่าดูไม่เปลี่ยนเลยอะค่ะ
จริงเหรอขอบคุณแล้วแต่
จริงๆจริงๆมันก็มันรู้สึกไงกับคำนี้พอเจอพอลล่าที่บอกว่ายังไงก็เหมือนเดิมยังไงก็เหมือนเดิม
พอลล่าไม่เปลี่ยนเลยเออ
เราก็อยากจะขอบคุณมากค่ะ <laughs> Thank you พูดได้แค่นี้
อ่าอ่าอ่า
จริงๆแล้วว่าเราสตาร์ฟนาวไหมคะ
Stop down ไหมก็ไม่หรอกแต่ว่าก็ ไม่รู้ค่ะ just happy
จริงๆคนชมเยอะไหมว่าหน้าเด็กตลอด
ก็มีบ้างก็มีทุกเสียงค่ะ แต่ว่าก็เราก็
อ่า
happy เราก็มั่นใจของเราก็ไม่เป็นไร
จริงๆพอเขาชมเราหน้าเด็กเราเขินมะ
ก็ไม่ได้เขินค่ะขอบคุณค่ะ
หรือว่าเพราะว่าหลักฐานมันอยู่ที่หน้าอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
มัน happy ไหมพอคนชมอย่างเงี้ย
เออ
ก็ happy ค่ะ happy อยู่แล้ว เพราะมันก็ทำให้เรามั่นใจ
อืมแล้วเขามีคนขอมีขอเคล็ดลับไหมว่าอยากหน้าเด็กเหมือนพอลล่าต้องทำยังไง
เคล็ดลับหน้าเด็ก อุ้ย
เออเอาสิ
เลย อ่ะมันดียังไงของขายของสิคุณคุณพอลล่า
ดียังไง ดียังไงล่ะคะ ยี่สิบแปด วันลองใช้ดูแล้วจะเห็นผลเลยค่ะ
เออเออ
จะทำให้หน้าอย่างมั่นใจเลยค่ะ สวยใส
อ่า
อ่าเป็นไงบ้างเราได้กลับมา
looking good
อ่ะกลับมา
สัมภาษณ์อย่างนี้แล้วตื่นเต้นมาเพราะเราไม่ไม่ได้เห็นบรรยากาศ
หายไปนาน
ถูกต้องค่ะแต่ว่าเฮ้ยตื่นเต้นจริงๆ ไม่ได้ทำแบบนี้มานานค่ะ
เออ อ่าหลังจากนี้เราจะกลับมารันวงการบันเทิงไหมหรือว่ายังไงอยู่
ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ ก็คงแบบว่า ก็คงไม่ได้มี moment แบบนี้บ่อยๆ เพราะไม่มีอะไรจะต้องพูดเยอะ
อืมอย่างล่าสุดก็ไป อย่างล่าสุดก็ไปเดินแบบมา
อ๋อใช่ถูกต้องค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้างมันดูตื่นเต้นมันต้องปรับตัวไงหรือ
ก็สนุกดีเพราะว่าเหมือนเราก็โชคดีที่อยู่ในจุดที่เหมือนเราได้ทำอะไรหลากหลาย แล้วมันก็สนุกอะค่ะก็ทำให้ชีวิตสนุกมีสีสัน
อืมอืม
อ่ะพอ comeback กลับมาวงการแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันเปลี่ยนไปเยอะมาวงการ
เปลี่ยนเยอะมากค่ะ แล้วเราก็ ก็ embrace นะคะแล้วก็มีการเขินบ้างเรานะเขิน
<laughs>
เรายังเรายังเคยเหรอ
เขินค่ะ เหมือนเริ่มใหม่ เหมือนเจอคนใหม่
เออ
เจอน้องๆใหม่ เจอพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันเป็นเฟชชี่หน้าใหม่
นิดนึงเกือบเกือบ
เออ
เออเอาไป
เราตกใจไหมว่าเด็กเด็กเด็กน้องๆเข้ามาเขารู้จักเราด้วย
เออ
ก็มีบ้างหลายคนก็บอกว่าเราชอบดูซีรีส์หรืออะไรนี้ก็จะบอกขอบคุณได้ดูด้วยเหรอ
เออ
เออ
ก็ขอบคุณค่ะ ก็ยังมีเหมือนแบบเสียง support เรื่อยๆก็ happy ค่ะ
อืมอย่างตอนนี้คือเรากลับมาอยู่เมืองไทยหรือว่าบินบินไปมาหรือว่าอยู่
อืม
ตอนนี้พลอยอยู่เมืองไทยเลย
เมืองไทย
happy มากตอนนี้กลับมาอยู่ค่ะนี่คือบ้านเราค่ะ
ถาว ถาวรแล้วเนาะพี่พอ
เออ
ใช่ค่ะ
ล่าเออ
คือเรียกว่า
ไม่ไปไหนแล้วค่ะ
เรียกว่าทั้งเราและลูกกลับมาอยู่ถาวรที่นี่เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะสองคนเล็กแล้วคนโตเรียนเอ่อที่เมืองนอก
เออ
อ๋อ
สอง
แล้วเป็นไงบ้างมันมันต้องแบ่งการดูแลยังไงเพราะว่าลูกอยู่เมืองนอกต้องคุยกับเขาทุกวัน
ต้องดูแลเออ
ก็มีการเดินทางบ่อยค่ะ ใช่ ก็ต้องเจอกันบ่อยๆ บินบ่อย
ค่ะ
เป็นเป็นเขาเป็นยังไงบ้างครับพอพอไปอยู่เมืองนอกแบบว่ามันกับห่างคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ๆ ก็มันเพิ่งผ่านไปหกเดือนก็มันยังเป็นบทเรียนรู้ให้ทั้งสองฝ่าย ก็เลยแบบยังตอบอะไรมากไม่ได้ก็
อืม
แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิต
ค่ะ
ใช่ก็
มี moment คิดถึงกันไหมแม่คิดถึงลูกลูกคิดถึงแม่
ตลอดค่ะตลอดเหมือนคิดถึงแล้วเป็นห่วงด้วย เพราะเหมือนเมื่อก่อนเราอยู่กับเขาทุกวันเหมือนแบบลืมขวดน้ำก็ต้องเอามานึกออกไปเหมือนเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ตอนนี้เขาต้องแบบ
อ่า
เหมือนผจญภัยของเขาเอง แต่ว่าในสุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่ดีกับเขาแหละทำให้เขาโต
อ่า เรียกว่า เรียกว่าแม่กับลูกใครงอแงกันคะ
จริงๆก็ เรื่อยๆนะส่วนมากถ้าเรางอแงก็คือเลือก เขียนไปประมาณห้าบรรทัดแล้วตอบมา
<laughs> ลูกเราใช่ไหม
ถูกต้องเป็นสติกเกอร์อะไรอย่างเนี้ย
แล้วยังไง
เออ
อ่า
ถามนู่นถามนี่แล้วก็ตอบมาว่าดี
เออ อืม
ดีจบเลย
good หรือว่าถ้าเป็นรูปหรือไม่ตอบเลยจ้ะ
โอ้โห
แล้วต้อง
ก็เป็นเอ่อวัย teen
อ่
อ่าแล้ว
สมัยนี้ค่ะก็เป็น
า
ในฐานะแม่พอเจออีโมจินี้ไปเราจะทำอะไรต่อ
แบบนี้
เยี่ยม
กดหัวใจค่ะ
เออ
ไม่รู้จะทำยังไง
ต้อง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 คอหากันทุกวันไหมคะ
ไม่ไม่ถึงขั้นทุกวัน เพราะว่าเหมือนเออเหมือน time zone ถูกต้องเหมือนเขาได้มือถือตอนประมาณเที่ยงคืนบ้านเรา
เวลา
เอา
คือถ้าเรานอนดึกเราถึงได้คุยกัน
ค่ะ
ใช่ มันก็เลยแบบยากนิดนึงค่ะ
เราเราห่วงเขาอะไรยังไงจุดไหนบ้างไหมครับ
เรา เป็นห่วงเขาแต่รู้ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยแล้วคงดีกับเขา
สอง
คือคงไม่ได้เป็นอะไรมากแค่เป็นห่วงเขาในการฐานะเป็นเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าก็ไม่ได้เป็นกังวล
อะไรนะคะ
แสดงว่าก็ไม่ได้เป็นกังวล
ใช่อะไรนะคะ
แสดงว่าก็ไม่ได้เป็นกังวลเลย
ก็กังวลแหละกังวลตลอดไม่มีวันที่ไม่กังวลหรอกค่ะ
เอออ่ะจริงจริงๆกลัวลูกสาวน้อยใจไหมว่าแบบแบบไม่ได้อยู่กับคุณแม่อะไรเงี้ย
ก็มีบ้างแล้วก็บอกว่าให้กลับมาหาได้ตลอดเลย แล้วก็ตอบ message แม่ด้วย
ด้วย
<laughs> ที่จริงๆมันปรับตัวกันยากไหมด้วยความที่เมื่อก่อนจะอยู่กันเป็นแบบครบโอ้แต่ตอนนี้มันต้องแยกกัน
ถูกต้อง ตลอดเลยใช่ไหมปรับ ตอนนี้เพราะว่าเออมันก็มีบ้างค่ะ เหมือนเขาก็คงยังตื่นเต้นแบบเหมือนมีอะไรใหม่ ๆ อะไรให้ทำแต่เขาก็มีบ่นคิดถึงบ้างอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนชีวิตแต่เราก็ต้องเหมือนมีปัญหาหรืออะไรเข้ามาแล้วก็ต้องไปเรื่อย
อ่ะ
อ่าเป็นไงบ้าง
อ่ะจริงๆเรามีกฎนะว่าไปอยู่คนเดียวต้องไปอยู่ตรงนั้นต้องทำยังไงหรือห้ามทำอะไร
ต้อง
ๆ ก็ไม่หรอกเขาเรารู้ว่าเขาอยู่ในเหมือนแบบ มีโรงเรียนดูแลเขาเขาไม่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวคนเดียวอะไรเนี้ย so เขาก็อยู่ใน environment ที่ safe ก็เลยรู้ว่าเขา เป็นบทเรียนรู้ you'll be fine
อ่า
มั่นใจค่ะ
โตเป็นสาวเป็นห่วงอะไรบ้างคะ
โตเป็นสาวเป็นห่วงอะไรบ้างเนาะก็อย่างที่บอกก็เป็นห่วงทุกอย่างแหละแต่ว่าเราก็ต้องให้เขาโตนะเขาต้องทำเองต้องทำให้ได้
อะไรอีกสองคนที่เมืองไทยเป็นไงบ้างต้องปรับตัวยังไงบ้าง
เขาปรับยังไงบ้าง
เขาก็โอเคนะ happy ดีเขาก็เหมือนเดิมก็อยู่กับเราตลอดนะคะเขาก็สนุกดีอาหารอร่อย
เออ
ชอบอาหารที่เมืองไทย
แล้วเขาเขา enjoy เลย เขา enjoy เลยมาอยู่นี่
อะไรนะคะ เขา enjoy อาหารมากอาหารอร่อยค่ะแล้วแบบใช่อาหารไทยอร่อยค่ะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งทุกวันเลยจ้ะ
มีมีคนไหนที่
เขาเริ่มปรับเขาเริ่มปรับตัวได้ยัง
ปรับตัวเรื่องอาหารหรือยังเด็ก
ชอบมากชอบมากเลยค่ะเขาก็ ข้าวเหนียวหมูปิ้งทุกวันค่ะ
ครับมีมีคนไหนที่ฉายแววฉายแววตามคุณแม่ไหมครับว่าอยากให้เขาแบบอืม
เอาเลี้ยงง่ายเลยง่าย
actually รู้ไหมใครคนโต
ๆหา
อยากให้หนูแบบอยากอยากกลับไปไทยบ้างเลยกลับกลับมาเลยจ้ะมาเลย
อ๋อ
เขาเขารู้ใช่ไหมว่าแบบคุณแม่เขาเป็น
ใช่
ดารา
โนหนึ่งเมื่อก่อน
ค่ะเออไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเขาก็เหมือนไลลาเขาเหมือนได้สัมผัสเราอยู่ตรงนี้เยอะที่สุดของสองคนเล็กยังแบบเหมือนแบบไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ
อ่ะ
ยิ่งคนเล็กสุดเลยเขาแบบว่าครั้งแรกเขาเห็นผลงานเราเขาแบบเอ๊ะ
อ่า
แม่เป็นดาราอ๋อ
เอ๊ะ
หน้าคล้ายกัน
you
ยูเหรอยูเหรอ
why why เหมือนคนเข้ามาแบบทักเราเลยเขาแบบ why
เออ
<laughs> เหมือนเขาแบบไม่ได้สัมผัสตรงนี้เลยไงคะ
เออ
อืมแล้วเราให้
เขาก็เลยแบบงง
เราให้ลูกดูเนื้อคู่ประตูถัดไปไหมครับ
เขาก็ดูนิดนึงแล้วเขาก็บอกว่าแม่ทำอะไรอ่ะ <laughs> What are you doing
ทำไมอ่ะ อ่าแล้วอย่างแล้วอย่างตัวพอลล่าเองกลับมามันต้องปรับตัวไงเพราะว่าเราก็ค่อนบินไปบินมา หลายปี
ปรับตัวยังไงหรอ ก็เอาจริงๆก็ไปเรื่อยๆก็ถือว่าก็เป็น ก็เป็นการผจญภัยของชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ ก็สนุกไปกับมัน มีความสุขไปกับมันแค่นั้นแหละ
อย่างนี้อย่างนี้ต้องบินบ่อยขนาดไหนครับ
ตอนนี้เรื่องบินเหรอบินเรื่อยๆเลยค่ะ บินตลอดเลยเกือบทุกเดือน
คือว่างก็ไปว่างไปอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ พยายามไป
อืม
พยายามไปตลอดเลย
อืมอย่างเมื่อกี้บอกว่ามาอยู่เมืองไทยจะปักปักหลักนานเลยเราวางแผนยังไงบ้างกับชีวิตเรา
กับชีวิต
ก็ honestly ก็ไม่วางแผนอะไรมากนะคะ จริงๆแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ ใช่
อืม อ่ะเป็นไงครับวาเลนไทน์
วาเลนไทน์หวาน
วาเลนไทน์มันหวานนะ
วาเลนไทน์เหรอวาเลนไทน์
วาเลนไทน์
คะ
ดีมากเลย
เออ
เอาหวาน
ดียังไง
มีอะไรเหรอ
วาเลนไทน์
ดียังไง
ไป
หวานฉ่ำ
คะพี่
เดทที่ไหนมาเหรอ
มาก
หนูต้องถามพี่ค่ะพี่ไปเดทที่ไหนมาหรือเปล่า
ไม่อยู่ต่างประเทศ
เออ
เอออะอย่างแรกกับคุณกับวาเลนไทน์คุณ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงเห็นมันยี่สิบรูปที่เขาโพสต์
ยี่สิบลุคฉ่ำมาก
เออเป็นไงบ้างเขารู้สึกว่าไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนเลย
มุมนี้เลยเออ
เอาจริงๆเราก็ตกใจเหมือนกันเล็กน้อย เพราะเราก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เออเออเป็นไงบ้างพอเห็นรูปที่เขาโพสต์เรา มี feedback กลับมากลับไปยังไง
ก็คิดว่าน่ารักดีแล้วก็ตื่นเออแบบเหมือนแบบตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่
ครับผม
ถูกต้องไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ เราไม่ได้บอกกันเรื่องนะ
เขาไม่บอกเราเลย
เอออ่ะ
ไม่ได้บอกก็เซอร์ไพรส์ก็เห็นพร้อมกันก็น่ารักดีค่ะ
แล้วเรารู้ไหมว่ามันมีรูปพวกนี้อยู่
เรื่องรูปเรามีเรารู้อยู่แล้วเรา
เอออะอย่างหลายคนบอกว่าเป็นการ
เออ
grand opening
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน Grand Opening เหรอ
อ่าเรียกว่าตอนนี้คือกำลัง
ศึกษากัน
ก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นอะไรคะ
เออ
ก็เป็นเพื่อนอยู่ค่ะ we're great
เออ เออ
ทำทำไมทำไมเขินนะคะ
ก็เขินค่ะ blush เยอะ
เอ
อ่ะ
อเอายิ้มยิ้มได้เต็มที่กันเพราะว่าใช้โอเร
เพื่อน อ่า
เออ
ก็คือเป็นเพื่อนที่สามารถคุยได้ทุกเรื่องแบบ
เออ
คุยได้ตลอดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนคนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะเขาน่ารักค่ะ
สถานะมันเหมือนเมื่อยี่สิบปีเอ้ยยี่สิบปีที่แล้วที่เคยรู้จักกันตอน high school มา
ค่ะใช่ค่ะก็เป็นคนสนิท <laughs> เป็นคน
ฮะ
อ๋อ
สนิทในชีวิต
แสดงว่าตอน high school ก็คือเป็น boyfriend
คนสนิท
ก็เคยคบกันตอนเด็กๆอะค่ะ
เออ
แล้วตอนนี้คบกันไหมคะ
Yeah
เออ
guys okay next
พอแล้วรู้สึกไงกับตำนานเขาบอกว่ามันเป็นตำนานที่เป็นโคจรกลับมาเจอกันในจังหวะที่มันดูเหมาะสมแล้วมันแบบ
ใช่ พอดีอ่ะ
destiny
ก็เขินเลยเอิมก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแค่รู้สึกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็จะไปของมันเองมันไม่มีอะไรที่เราว่าได้หรอกว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง
เออ
แต่ตอนนี้คือ happy ดี
ค่ะ
คนดีคนยิ้มไปกับเรามากกับ moment นี้ทั้งของทั้งคู่
คนชื่นคนคนยินดีอ่ะเออ
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่ามีคนเข้าเราอ่าน feedback มีคนเข้าไปเมนแบบว่ากดหัวใจให้
ใช่ค่ะ
พี่พลาได้อ่าน
มีคนมีคนทักเยอะมากค่ะ
เออเขา
เออ
เขาทักเขาทักว่าไงบ้างคะ
ทักกันว่าไงบ้าง
ก็ดีค่ะเป็นบวกค่ะ
แล้ว
เออเขินค่ะ
แล้วมีคนมาแซวไหมมีคนมาแซวไหม
ทุกคนค่ะ
ทุกคนแซว
<laughs> มีใครไม่แซวค่ะ
เออ
อ่ะแก๊งเราแก๊งเพื่อนเราแซวมา
ตลอดค่ะ
เออ
ใครใครมันใครตัวนำ
everyone ค่ะ
ไม่ว่า
อืม
อ่ะ
อ่ะถ้าถ้า
มองมองมันเป็นยังไง
ถ้าเกิดถามว่าตอนนี้ความสัมพันธ์คือโสดหรือไม่โสดคะ
ก็ตามที่เห็นค่ะ
ตามที่เห็นคือว่าไม่โสดนะคะ
ตามที่เห็นค่ะเห็นในรูปเลยค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
อ่ะงั้นพยักหน้ากันโสดหรือไม่โสดไหมคะ
แต่เมื่อกี้ยอมรับแล้วว่าคบกันอยู่
อ๋อ ขอบคุณพี่พอลล่าค่ะ
อ่ะคบกันคบกันนานหรือยังคะถ้าเกิดกลับมากลับมา comeback กลับมา
เออ
comeback กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็หลายปีแล้วค่ะ
อืมแต่แต่แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้เราดูแบบสดใส
เรียกว่า
สดใส
ดูแบบว่าโอ้ดูมีความสุขมาก อืม
เป็นเพราะอะไร
เพราะเรามีความสุขค่ะ
อืมเขาเขาเติมเต็มยังไงให้เราบ้าง
ก็เป็น good partner ค่ะโอเคไม่เอาแล้วไม่พูดแล้ว
ยิ่งพูดยิ่งเขินนะคะ
เออ
ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่า
เออ
อย่างอย่างนั้นวันนี้เราโฟชีวิตเราโฟกัสยังไงบ้างณวันนี้ชีวิตเราโฟกัสยังไงบ้างณวันนี้ความเป็นพอลล่าเราโฟกัสอะไรยังไง
ปิดสุดฤทธิ์ ชีวิตเราอะค่ะว่าโฟกัสอะไรก็ก็ทำให้ทุกวันให้ดีที่สุดดูแลตัวเองดูแลลูกดูแลคนที่เรารักรอบข้างก็แค่นี้แหละค่ะ That's what I'm doing.
อืม
โอเค
อ่ะ
ขอบคุณพี่พอลล่า ร้อน
เปิด
ถ้าอยากสวยใช้ Olay นะคะทุกคน
เอาพลักก็เอาหนึ่งนะลูกโอเคกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
อ่า
อะไรอะไรเนี่ย
กล้องนะกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามโอเคจ้า หมดละ
เอาเอาพอลล่า
เขินอ่ะ